ำหรับครอบครัวที่สองนี่นะคะ
ใครครับ
เขาคนนี้นะคะ
ใครหนุ่ม
หนุ่มหล่อ smart เท่ และเขาคนนี้นะคะ
คุณคุณน้อง
สาวๆเกือบครึ่งประเทศนี่แบบหลงไหล
คุณน้องเริ่มไร้สาระจริงๆแล้ว
ไม่ไร้แต่น้องๆกำลังจะบอกว่าไม่คุณแซมกำลังจะบอกว่าคุณสมบัติที่น้องกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยคงหาในตัวเขาไม่ได้
มันเริ่มไร้สาระจริงๆแล้ว อ๋อ
<laughs> แต่จริงๆแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วเขาสร้างเสียงหัวเราะให้คนทั้งประเทศได้
อ๋อ
เจอเลยดีไหมเดี๋ยวจะได้หัวเราะกันสักทียังไม่ได้หัวเราะกันเลยนะ
เอาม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 า เอาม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 า
<laughs> ค่ะพบกับคุณเต่าเชิญยิ้มนะคะคุณแม่ภรรยาและพี่ชายค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
เชิญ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 
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับเพิ่งเห็นพี่แชมตัวจริงวันนี้เอง
ค่ะ นู่นนู่นค่ะคุณแซมนู่นค่ะ
อยู่ไหนฮะ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่
มองเงย
จ้า
ข้างหลังนี่
เงยหน้านิดนึง
โอ้คุณแชมทำไมใส่แว่นละวันนี้
ทางนี้ไม่ใช่ฉัน
อ้าวเชิญเชิญ
แม่
โอ้ยดีใจดีใจแม่ตะกี้ผมเข้ามาผมก็
ครับ
ค่ะ
ใจคอไม่ค่อยดีฮะ
ทำไมครับ
ทำไมคะ
ที่ผมเดินเข้ามาทางห้องชง
ห้องทรง
คุณแซมซับหน้า
ก็ที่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 เนี่ยแหละ
ค่ะค่ะ
พอผมเดินเข้ามาผมใส่แว่นเขาบอกอ้าวมายังไงล่ะพี่แชม
ทำไมครับ
ว้าย
ใจคอไม่ค่อยดี ผมบอกไม่ใช่ไม่ใช่
จริงๆคือ
คุณใจคอไม่ดีเดี๋ยวผมใจหายโวยเลย
จริงๆพอผมยิ้มก็เห็นรอยยิ้มผมก็บอกอุ้ยขอโทษนึกว่าพี่แชม
อ๋อ
แหมมายังไงล่ะไมเคิลวอง
โอ้โหพี่
เชื่อหรือยังครับเชื่อหรือยังว่าเราเริ่มไร้สาระกันแล้ว
ไม่ไม่ไม่มีฉาระมีฉาระฮะ
เมื่อกี้ผมก็เห็นน้องชายตากล้องเขาทักแหมว่าแกเหมือนแซมบ้าง
มีสาระ ค่ะ
ครับผม
เหมือนไมเคิลหว่องบ้าง
เออ ค่ะ
ครับผม
เมื่อกี้ตากล้องตัวที่สามมั้งจับจับคางแล้วก็พูดสองคำโตเร็วจริงนะดักแด้
ว่าไง
เอาล่ะเริ่มสนุกแน่นอนนะคะตอนนี้คงต้องให้ไปพักที่โพเดียมก่อนเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับผมได้ได้ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
เชิญค่ะ
ระวังกลิ้งครับแม่ เป็นเพราะหมอตำแยไม่ได้ทำคลอดหรือเปล่าฮะไปโทษหมอไหมฮะ
ขนาดไหนนะคะ
ขี้เหร่นี่รูปอธิบายรูปพรรณสันฐานนิด
พี่เหลยังไงคะ
หัวโขดนะจมูกแบนเลย
นึง
หัวโขดเป็นไงคะ
หัวโขดเป็นไงครับ
ค่ะ
โอ้
หัวโขดแบบข้างหน้าเนี่ยโขดมากเลยค่ะ
โหนกหรือเปล่าคะโหนกอ๋อโหนก
ฮะแต่โตขึ้นกลับฉวยได้ยังไงก็ไม่รู้ผมยังงง ฉวย
หัวโขดนี่คือหัวโหนกออกมาฮะ
ครับผม
ค่ะ
ตอนนี้
แต่จมูกแบน
ค่ะ
ค่ะขี้เหร่มาก
แต่ตอนนี้หล่อนะ
หล่อขอบคุณ
ผมก็ดากปากจังเลย
โอ้ โอ้
ทุกคนจะเรียกว่าไอ้หัวโขนหมด
ค่ะ
ที่หมู่บ้านจะเรียกไอ้หัวโขนหมดเลยแต่
ค่ะมาฟ้องไอ้หัวโขด
อุ้ย
แล้วจะโกรธไล่
โกรธครับผมโกรธ
ทำไมอะครับเขาเรียกความจริงทำไมต้องโกรธเขา
ไม่ ไม่ไม่ธรรมดาผมไม่โกรธก็มีอยู่ครั้งหนึ่งตอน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 เด็กๆใครหน้าไอ้มีมีใครอะที่ที่
ครับ ผมจะไปรู้เหรอ
ไม่ใช่ ผมจะปรึกษาคุณแม่ ผมผมโมโหโมโหเต็มที่ผมตีด้วยสำลี เย็บสองเข็มเลยวันนั้นพลาดไปคนหนึ่ง้
โอ สำ
สำลีอะไรเย็บสอง
สำลี
สำลีพัน
เข็มฮะ
ห่อด้ามจอบไง
อ๋อ
ครับผม
เล็กๆนี่ผมไม่มีของเล่นน่ะ
ครับไม่มี
เล็กๆไม่ค่อยมีของเล่นไม่มีอะไรทำก็เอาไม้ขีดเผาหัวพี่ชายเล่น
ไม่มี
เขาชอบแย่ฮะ
จริงเหรอฮะเผาเลยเหรอครับ
ครับนอน ครับก็นอนบางทีนอนแบบนอนด้วยกันพี่ชายมีมีพี่ชายคนหนึ่งแล้วก็ผมแล้วก็เต่า
ครับแล้วเผาไปกี่คนฮะ
ค่ะ
ไม่ไม่โอ้ยจะเผาอะไรเยอะขนาดนั้น
เผาเขาเรียกอะไรเผาไฟเย็นไฟเย็นผมชอบเล่นไฟเย็น
แล้วหัวไหม้หมดเลย
ไม่เผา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 ที่ขาที่ขา
อ่า
เหรอครับ
ที่ที่หัวนี่เอา แค่นี้
ฮะ
เข้าใจไหมเข้าใจไหมครับ
เข้าเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจเอามาถามคำถามคำถามหนึ่งต่อก่อนแล้วกันนะครับ
แค่นั้นแหละเออถามเลยแล้วกันนะคะ
เหตุการณ์ที่ประทับใจคุณเต่าตอนเด็กๆมากที่สุด
ครับผม
นี่ถามครอบครัวนะครับเหตุการณ์ที่ประทับใจคุณเต่ามากที่สุดตอนเด็กๆคืออะไรครับ
อืมข้อแรกนะคะ โดนทำโทษนะคะแก้ผ้าคาบไม้บรรทัดต่อหน้าเพื่อนๆนึกถึงภาพ ข้อที่สองนะคะโดนพ่อเหวี่ยงกระเด็นตกจากบ้าน
โอ้
โอ้
ประทับใจมาก
สุดท้ายนะคะได้ดูสายยันสัญญาร้องเพลงกลางสายฝน
อืม
โอ้ยปลื้มมากคิดว่าข้อไหนคะ
สายันสัญญา
ดูสายยันสัญญาร้องเพลงกลางสายฝน
โอ้โหประทับใจมากเลยนะครับ
ประทับใจเลยนะคะ
ประทับใจชอบมากเลยค่ะ
เหรอคะ
คุณเต่าครับเฉลยนิดนึงว่าเด็กๆประทับใจเหตุการณ์ไหนมากที่สุดครับ
อืมคิดว่าข้อนี้ค่ะ
แต่จริงๆตอนเด็กผมทะลึ่งฮะ
ผมเชื่อตอนนี้ก็ยังทะลึ่งอยู่
แต่ทำมาทะลึ่งครับผมผมประทับใจมากผมเป็นคนแบบยังไงแบบ
อย่างนั้นแหละค่ะ
เข้าใจไหม
เออแค่นั้นแหละครับ
ครับผมผมเป็นคนอย่างเงี้ย
ครับครับครับ
เข้าใจเข้าใจ
ครับ
แต่ถูกฮะถูกฮะ
เป็นคน
อ้าวถูกนะครับอ่า
ครับผมถูก สองลุมหนึ่งไม่เป็นไรผม
แต่ผม แต่ผมเป็นไรนะฮะเข้าตาเลย
เอาสอง
กะให้ระวัง
เหรอ
ไม่
หน่อย
เอาจริงๆนะคุณแชมนะ
ครับ
ผมผมแบบ
อ่ะ
ไม่ไม่ใช่จิโก
พูดไปฮะพูดไป
ชิปไม่ไม่ต้องปิดบังขนาดนั้นหรอก
ก็คุณไม่มีเขื่อนหน้าเลยอ่ะ
ไม่สิบสองลุมหนึ่งไม่เป็นไรผมนี่แปลกฮะ
ครับ
โอ้โหสิบสองคนลุมคนเดียวเหรอ
ไม่ผมอยู่ในสิบสองไง ผมตระกูลใหญ่
ไปลุมคนอื่นเขา
ครับผมโอ้ยนี่พูดเล่นแต่จริงๆผมไม่ไม่เคย
มีเรื่องอะไรบอกครอบครัวนู้นสิฮะ
ไหนครอบครัว
ครอบครัวนู้นปีมีประวัติเยอะฮะ
อ๋อครอบครัวคุณคุกกี้
เมกกี้อะเมกกี้
คุณแม่เท้าเอวเลย
แล้วน้องสาวชื่ออะไรคำล่า
ไม่
อะอะไรฮะ
ลอล่าเท้าเอว
ลาล่าลาล่า
ไม่
คำล่าเลยนะฮะ
ลอล่าลอล่า
เออคุณแม่บอกวิธีการตีคุณเต่านี่ไม่เหมือนคนอื่นลูกคนอื่นจะตีเงียบๆ
อ่านี่เขาร้อง
เพราะคุณแม่ผมตีผมไม่ค่อยแบมือเขาชอบกำแล้วปุ้ง
ต่อยนะฮะ
มาผมผม
โอ้
เป็นอาการของการต่อยนะฮะ
ครับผม
นั่นเขาเรียกเขาเรียกอะไรตบลืมแบครับ
ตบเลย
โอ้โห
ไม่ใช่เสียงเนี่ยอย่าตบเลยครับผม
ส่วนมากเป็นเพราะอะไรครับที่ทำโทษเนี่ยเป็นเพราะว่าซนหรือเป็นเพราะว่า
อ่ามีคนมาฟ้องเลยค่ะบอกป้าป้าไอ้โขดมาเกเรหนูอีกแล้ว
ไอโคด
โอ้ย
ไอ้โขดเนี่ยนะฮะ
ค่ะแล้วก็เรียกมาเอาไม้ตีเลยคนละสามทีสามที
แหมมีชื่อเฉพาะ
เพราะว่าอะไรก็ชอบเถียง
ไม่เถียงค่ะ
บอกเถียงน้ำขุ่นๆ
ครับไปน้ำใสเดี๋ยวเจอฉมวก ไม่ต้องเถียงน้ำคุณเอ๊ะนี่
พยายามให้มันขุ่นซะ
ครับผมอยู่คนละคณะทำไมรู้มุกกัน คนละคณะเขาจะตลกพิธีกร
ผมจะเริ่มแล้วผมจะเริ่มเป็นตลกแล้วไปเปิดคณะแข่งกับคุณเบกกี้อีกคณะหนึ่ง
ครับผม อ่า ได้ครับ
เบกกี้
วิธีการถอนฟันของเขาเนี่ยนะฮะไม่เหมือนคนอื่น
ทำไมคะ
ใครจะเอาไปใช้ได้นะฮะประหยัดมาก
ได้
ทำไงคะ
ปวดฟันฟันเป็นแมงทั้งปากเลย
ฮะ
ต้องการที่จะถอนฟันมากก็เอาซื้อเหล้าให้เพื่อน
แล้วไงคะ
ให้กินให้เพื่อนเมาซะแล้วก็ท้าต่อย
ฮะฮะ ฮะ
ก็ต่อยตุ้ม
โอ้
ตุ้ม
หายไปเลย
ปรากฏว่าหมัดเบาไปหน่อยได้แค่โยก
โยก
ค่ะ อีกที
ฟันโยกทั้งปากไม่ร่วงเลยก็ต้องไปหาหมออยู่ดี
ครับผม หาหมอโอ้ตอนตอนถอนนี่ขำ
อ้าวทำไมมันตลกเลยฮะ
โอ้ยไม่รู้ผมจำไม่ได้
แต่ผมจำได้ผมจำได้หมอบอกว่าจะถอนซี่เดียวคุณตาบอกว่าไม่ได้ไหนๆมาทั้งทีแล้วซี่ละห้าบาท
จำได้ ครับผม ชี่เดียว ใช่
ต้องการถอนทีเดียวเลยห้าซี่จะได้เสียห้าบาทเท่านั้น
ห้าชี่เลย ใช่
อ๋อ
ไม่งั้นต้องเสียตั้งยี่สิบห้าบาทมาตั้งหลายครั้งก็ขอทีเดียวหมอก็ไม่ยอม
เปลืองใช่ไหม อืม
ไม่
อ้อนวอนเขาต่างๆนานาขอให้ถอนหมอก็บอกอ้าวถอนก็ถอนเป็นไงเกือบตาย
หมดไปเลย
เกือบตายก็ยาชายังไม่ออกฤทธิ์เลยโอ้ผมใจร้อนผมคนใจร้อนบอกถอนเลยเขาดึงออกเอามาครึ่งแล้วคาโอ้โห
ถอน
ปวดแล้วปวดอยู่แล้วปวดโอ้
คา
ครับผม
หมอบอกคาใจ
โย่ไม่ใช่คาใจ
อ๋อเหรอ
คาเหงือกนี่แหละ คาใจอีก
แล้วแล้วตอนจากนั้นเลย รวนระบบเรื่อยมาเลยเหรอฮะ
ครับผมเลยทั้งปากเลย
อ๋อห้าซี่นี้นะฮะ
ก็
ข้างหน้านี่เลยเหรอคะ
ครอบครัวผมผมจะจับถอนฟันให้หมดแล้ว
อ๋อมาหมอตรวจฟันหน่อย
ไม่ใช่ปะจอ คุณพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยผมฟังไม่เข้าใจเลย
เอาละครับลองมาถามคำถามคุณเต่าบ้างสะอึกเลยฮะ
ครับผม
เรามาถามกันบ้างนะครับว่าคุณแม่คิดว่าคุณเต่า หน้าตาเหมือนใครมากที่สุดอย่าบอกว่าแซมยุรนันท์นะครับ คุณเต่าหน้าตาเหมือนใครมากที่สุด
ข้อแรกนะคะ ปู่ทวด
ปู่ทวด
อืม
ข้อที่สองคุณพ่อ
คุณพ่อ
อืมข้อที่สามเหมือนคนข้างบ้าน
และสุดท้าย
นี่เธอ
อืม
โอ้ยไม่ใช่แมวมาเกิด ปะโทคุณ ผมรับมุกไม่ค่อยถูกแล้ว
อ่ะข้อที่สามฮะ
สุดท้ายนี่เหมือนลูก มีลูก
เหมือนลูก
อืม
เหมือนลูกหน้าเหมือนลูก
อ่า
ลูกกรอกหรือลูกอะไร
อ่าแล้วแล้วแต่คิดเออหรือจะเหมือนอาเขยน้องเมียเพื่อนแม่ก็ได้
เออ
อ่า
มีหลายคน
อ่าลองเดานี้นะครับระหว่างเหมือนปู่ทวดเหมือนพ่อหรือเหมือนลูก
เอาเลยค่ะคิด
ใครใครตอบเนี่ยฮะ
คุณนะฮะ
ถึงว่าทำไมเขาเงียบกันหมดเลย ผมก็นึกให้คุณแม่ตอบอ๋อผมเหรอฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ผมจริงๆแล้วผมเหมือนคุณพ่อมาก
เหมือนคุณพ่อมาก
คุณแม่นะคะ
คุณพ่อคุณพ่อผมมีหูด้วยเหมือนมากเลย ผมเหมือน
คุณแม่นะครับเออคุณแม่คิดว่าคุณเต่านี้หน้าตาเหมือนใครครับ
เหมือนลูกค่ะ
เหมือนลูกอะไรครับ
ค่ะ
เหมือนลูกอะไรครับ
เหมือนลูกชายค่ะ
ครับผม
อ๋อเหมือนลูกชายฮะ
อ่าลูกลูกผมไม่มีหูเอ้ก็มีหมดนั่นแหละทั้งบ้านโอ้ยจำไม่ได้
ว้าย
ชื่อชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะคะอ้อย
ชื่ออ้อยครับชื่ออ้อย
เจ้าชู้ไหมฮะ ไม่เจ้าชู้เลยเหรอครับ
ไม่ครับ ครับผมผมคนเด็กเด็กดี
เอ๊ะทำไมเขามองคุณผิดอย่างนั้นนะ จริงเลยดูจากประวัติแล้วมีแววเจ้าชู้ตั้งแต่ยังเรียนอยู่อนุบาลด้วยซ้ำไปนะฮะ
<laughs> ครับผม ครับผม
อืม
เด็กๆนี่นะครับก็เรียกว่าพอหลับกันหมดแล้วเนี่ยคลานคลืบคลานก็ไปหอมคนนึง
ว้าว
นึกว่าเขาหลับไงคลานไปอีกที
ตื่น
น้องอ้อย
อ้าวคนนี้
น้องจุ๋มอืมปรากฏว่าเขาไม่หลับตื่นมาเขาฟ้องฟ้องครูหมดเลย
โอ๊ต ไม่หลับ ครับ
เป็นไงโดน
โอ้โหก็ธรรมดา
โดนลงโทษยังไงไหนเล่าให้เขาฟัง ลงโทษแปลกๆด้วย
แก้ผ้ายืนคาบไม้บรรทัด
อย่าอย่าเจ้าชู้ต่อไปอีก
คุณนะ
อายุประมาณสักยี่สิบ กระโดดน้ำโชว์สาวโอ้โหแหมสาวๆแบบโอ้เดี๋ยวจะกระโดดพุ่งหลาให้ดู
พุ่ง
ปรากฏว่าตอนนั้นน้ำลดกะระยะผิด
ตายตาย
หัวปักก็ไม่ได้เลน ฟันหักหมดเลย
เกี่ยวกับฟันอีกแล้ว
ฟันหักหมดเลย
หักหักนานแล้ว
เขาหักมาก่อนแล้ว
อ๋อ
ครับผมหักนานแล้ว
เป็นยังไงครับตอนนั้น
ก็รู้สึกเคล็ดเคล็ดเขินเขินฮะพอปุ๊บไม่ธรรมดาน้ำแค่หัวเข่าเนี่ย
จะโชว์ท่าไหนฮะ
ไม่ธรรมดาคนอื่นเขาพุ่งต้องเลี้ยวไปตรงๆนี้
ครับ
ค่ะ
ผมแบบพุ่งเฉยอ่ะก็เลยเรียกดูนี่ดูนี่ผมก็เหินแล้วก็
อ่า
เออแล้วปัก
เหิน
ป้าเงียบไปห้านาที
หัวปักเลน
ครับ แม่ผมเกือบเกือบไม่ได้เป็นศรรามใช่แล้ว
สาวๆที่ที่นั่งดูอยู่ครับวิ่งหนีหมดนึกว่าตาย คนวิ่งหนีไม่อยากมีส่วนเข้าไปในคุกด้วยนะครับ
ครับผม
อดอีก
คุณโอ๊คคุณ
มีอยู่ทีเอาคุณพ่อไปดู
ฮะ
แต่สั่งอาหารญี่ปุ่นสั่งปลาดิบให้ทาน
ค่ะ
ก็มันก็ต้องมีไอ้อะไรเขียวๆอ่ะ
วาซาบิฮะ
มัสมัสตาร์ด
มัสตาร์ด
อ่า
เอ็
วา
นั่นแหละ
มไม่
ซาบิ
คล้ายๆกัน
ไม่โดนแล้วห่างตรงนี้แล้ว
คล้ายๆอย่างนั้น
ครับผม
นะครับปรากฏว่าคุณพ่อก็ไม่รู้เคี้ยวกินตุ้ยตุ้ยเป็นก้อนเลย
เขียว
ฮะ
นึกว่านึกว่าคงจะเป็นน้ำตาลหรือเป็นอะไรทุกอย่างก็เคี้ยวไปเขานี่เขาก็เล่นไปคุณพ่อเขานั่งน้ำตาไหล
ๆค่ะ
ไหลไหลมันเผ็ดเดี๋ยวมันขึ้นจืดขึ้นไปถึงเนี่ยนึกภาพออกไหมมันจืดขึ้นไปเลยปรากฏนี่ก็ลงมานึกว่าคุณพ่อขำปรากฏไม่ใช่ยังไม่ไหลเลยยังไม่เลิกไหลเลยนะ
ซึ้ง
ลูกหน้าแตกนึกว่าพ่อขำ
พ่อ อ่าผมนึกว่าไม่ตอนแรกก็นึกว่าพ่อคิดถึงผมแล้วร้องไห้ด้วยบอกพ่อคิดถึงผมเหรอเขาบอกไอ้นี่ก้อนอะไรเดี๋ยวพ่อเคี้ยวทั้งก้อนเลย
อ๋อ
เขาก็อย่างเงี้ยพ่อผมอย่างเงี้ยครับผมธรรมดา
อยู่ที่บ้าน
เอ๊ะทำไมเมียผมไม่ค่อยหัวเราะเลยผมเล่นมุกอะไร
อยู่ที่บ้านเป็นคนขำไหมฮะ
ก็เฉยๆ
เฉย
เลยฮะ
ธรรมดา
ๆธรรมดา
เคยทำตลกอะไรให้เราดูบ้างไหมครับ
ไม่ไม่อะแต่เวลาอยู่บนเวทีเขาอีกอย่างหนึ่ง
อ่า
เป็นยังไงครับ
อืม
ก็เขาก็เล่นตลกให้คนดูอย่างเงี้ยแต่อยู่บ้านแล้วเขาจะเฉย
ครับผม
อืม
คือแบบเปลี่ยนแปลงไปเลย
คุยธรรมดาห้ามทำตาหวานคุยธรรมดาทำตาโตโตโตตาตาเย็น
อยู่ที่บ้านไม่ขำเลยฮะ
ไม่ขำผมคนคนเฉย
เลยฮะแล้วดุป่ะดุป่ะครับ
มันก็มีชวนดุนะขนาดอ้าวหมาเดินผ่านผมกัดแล้วดุไม่ดุคิดดูกัดหมดถ้ามองหน้าภรรยาผม ขู่เลยขู่เลยเนี้ยครับผม
ครับ มาถามคำถามดูบ้างนะครับอันนี้ถามคุณแม่ถามคุณภรรยาถามคุณพี่และถามคุณลูกนะครับจะรู้เรื่องไหมเนี่ย สาเหตุที่คุณเต่าชอบเล่นลิเกเป็นตัวตลกเพราะอะไรครับสาเหตุที่คุณเต่าชอบเล่นลิเกเป็นตัวตลกเพราะอะไรครับ
ข้อแรกนะคะ เพราะพ่อเล่นเป็นตัวตลกเลยเล่นตาม
อุ้ยนี่เล่นตั้งแต่คุณพ่อเลยเหรอ
คุณพ่อ
ใช่ฮะ
นะคะข้อ
อืม
ครับผม
ที่สองนะคะคิดว่าตนเองเป็นคนตลกคงจะทำได้ดี และสุดท้ายนะคะคิดว่าเล่นเป็นตัวตลกจะได้หอมนางเอกบ่อยกว่าพระเอก
อืม
ไม่เป็นไปได้เหรอ
เก่งจริงนะ
<laughs>